โปรแกรมวันนี้นะฮะถ้าคุณกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วผ่านมาเห็นวิดีโอนี้ลุกขึ้นมาแล้วมาทำตามไปด้วยกันนะครับ ใครที่นั่งทำงานอยู่นะครับแน่นอนว่ามันส่งผลเสียจากการนั่งทำงานนานๆไม่ว่าจะเป็นสะโพกตึงก้นไม่ค่อยได้ทำงานแกนกลางไม่ค่อยได้ทำงานทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะทำให้เรามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือแม้กระทั่งใครที่พบเจออาการบาดเจ็บของหลังล่างนะครับวันนี้ถ้าทำตามสามารถช่วยได้ครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มด้วยกันครับเราจะทำท่าละสิบครั้งนะครับและเราจะวนทั้งหมดด้วยกันสามรอบนะครับระหว่างทำงานลุกขึ้นมาใช้เวลาไม่นานพร้อมแล้วท่าแรกครับเป็นการทำ reverse lunges นะครับแล้วก็ lateral flexion นะครับเพื่อยืดสะโพกของเราขวา ซ้ายนับเป็นหนึ่งนะครับสิบครั้งนะครับเอื้อม กลับมา เอื้อมสอง ขวา สามเราจะไม่พักเลยนะครับทำต่อเนื่อง ขวา สี่ ขวา ห้า หกไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนที่ออฟฟิศจะ ตกใจนะครับ ถ้าหันมามองก็ชวนมาทำไปด้วยกันเลย เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยแปด เก้า และ สิบนะครับอันนี้เรายืดสะโพกของเราไปแล้วนะครับถ้าต่อมาเรารู้ว่านั่งนานๆก้นไม่ค่อยได้ทำงานเราจะทำเป็น inverted hamstring นะครับยกขา หนึ่ง สองทำทีละข้างก็ได้สาม มันจะได้โมเมนตัมมากกว่าสี่ ห้าเดี๋ยวเซตสองเราค่อยมาสลับข้างกัน เจ็ด แปด หลังเก้า สิบแล้วก็เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สาม drop squats ครับเพื่อฝึกแกนกลางให้ทำงานมากขึ้นเพราะนั่งนานๆแล้วไม่ค่อยได้ทำงาน สอง สาม สี่ เจ็ด ยืดย่อเข่าตามไปเท้า สิบท่าต่อมาครับนั่งนานๆไม่ค่อยได้ขยับทั้งร่างกายพร้อมกันเราทำเป็น lateral reach ขวาซ้ายนับหนึ่ง สอง พื้นที่ที่โต๊ะทำงานของเรา ไม่มาก ห้า สองจังหวะหนึ่งสองยืด ยืด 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 ได้ทั้งแกนกลางได้ทั้ง integrate ช่วงล่างและช่วงบนถ้าสุดท้ายครับนั่งนานๆระบบหมุนเวียนไม่ดีเรามา skip in place สิบทีขวาซ้ายน้ำหนึ่ง สอง สองจังหวะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ก็จบไปหนึ่งรอบนะครับเราจะไม่มีการพักทำต่อเนื่องกันเลยอีกสองรอบนะครับพร้อมครับรอบที่สอง เอี้ยวเป็น หนึ่ง สอง สี่ โอ้ เจ็ด เก้าบิดกลับมาแล้ว สิบ และ สิบนะครับนี่ก็ผ่านไปรอบที่สองแล้วนะครับต่อมานะครับ ลืมครับคราวนี้เราทำสลับข้างขวา สี่ สี่ ห้า ห้า ผมงอขาข้างหลัง เก้าสิบองศา มันจะ ง่ายขึ้น ในการทรงตัว และ สิบ ท่าต่อมาครับ activate แกนกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ reach ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยิบดินสอโต๊ะข้างๆสิบ โอเคครับ skip in place นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกลับมาท่าแรกใหม่นะครับ reverse รอบสุดท้ายแล้วรอบที่สาม รับรองว่า อาการปวดเมื่อยต่างๆหายไปแน่นอน รวมถึงเพื่อนร่วมงานหายไปแน่นอน สังเกตดูล็อกให้นิ่งแล้วเอี้ยว ล็อกให้นิ่ง และเอี้ยว เอ๊ะทำไมมีเหงื่อ ล็อกให้นิ่ง และเอี้ยว บางครั้ง การจะมีสุขภาพดีมันไม่ได้แปลว่าคุณต้อง เข้า Fitness เป็นชั่วโมงชั่วโมง ยกหนักๆวิ่งเยอะๆแต่มันคือการที่คุณขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอหรือใช้คำว่า movement นั่นเองนะครับ สิบมาเซตที่สามผมไม่ลืม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สิบ สิบ แกนกลาง พอคล่องแล้วก็ เร็วขึ้น สิบ ขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับนั่งทำงานนานๆมีปัญหาตามมาแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วดูวิดีโอนี้ลุกขึ้นมาทำตามลุกขึ้นมาพักเบรกและเจอกันในวิดีโอหน้าครับ